ชุดที่สามที่สี่ที่เขาไม่อาจจะไม่เคยใส่ด้วยซ้ำนะครับ เอามาใช้นะครับแต่แต่อันนี้ครับ แล้วกันได้เป็น match-worn นะครับเป็นเป็นชุดชิ้นชิ้นชิ้นส่วนชุดที่ใส่เล่นจริงๆนะครับ ในการแข่งขันนะครับฟุตบอลโลกนะครับ แข่งจริงๆแล้วก็เอามา ตัดแล้วก็ทำเป็นการ์ดนะครับจำนวนแปดสิบใบนะครับผมของผมใบที่หกสิบเก้านะครับแปดสิบใบในโลกนะครับ การ์ดนี้นะครับ ราคาปกตินะครับตอนที่ไม่ไม่ลดนะครับก็อยู่ที่ห้าหกร้อยนะครับตอนนี้ลดก็ครึ่งหนึ่งครับผมครึ่งหนึ่งครึ่งราคานะครับครึ่งครึ่งหนึ่งของหกร้อยนะครับผมก็เลยจัดมานะครับ ที่คุ้มก็คือได้รุ่นที่พรีเมียม Immaculate แล้วก็ชิ้นส่วนชุดที่ใหญ่นะครับเป็นจัมโบ้แล้วก็เป็น match-worn ด้วยนะครับอันดับหนึ่งของชิ้นส่วนเสื้อเลยนะครับ match-worn นะครับแล้วก็ run number ด้วย run ต่ำด้วยครับไม่ถึงร้อยนะครับหกสิบเก้าทับแปดสิบแล้วก็มีลายเซ็นครับลายเซ็นก็โอ้โหเขาเป็นคนที่ตั้งใจเซ็นแล้ว